ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแต่งภาพอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะแต่งเป็นโทน ออกทาง dark หน่อยละกัน เป็นโทนเข้มๆ ดูเข้มๆ เท่ๆ หล่อๆ <laughs> โอเค เอาเป็นว่าไม่เสียเวลาไป ชมกันเลยแล้วกันนะ มาที่ภาพ อันนี้เป็นภาพที่ผมถ่ายมานะครับ ลองถ่ายมา ลองมาแต่งดูว่าจะแก้แสง แก้สีได้หรือเปล่านะครับ เป็นตัวรองแล้วกันเนาะ เพิ่มความสว่าง ให้นิดหน่อยนะครับ นี่ก็ดัน ออกสีแข็งๆหน่อย ก็ประมาณนี้สัก 7,200 ได้ไหม มาที่ไฮไลท์นะ ไฮไลท์ผมก็จะลดลงหน่อย ไม่หน่อยแล้วนะ contrast ก็จะเพิ่มหน่อยสัก 9 นะครับ แล้วก็ Shadow ก็จะเปิด Shadow เปิดแสงเงา สักประมาณนี้ก่อน ไว้ก็ลดลงหน่อยสัก ประมาณนี้ แบ็กก็เพิ่มเอา <coughs> ประมาณนี้ก่อน โอเค ความคม บวกไป 50 เข้ามาที่โทน curve นะครับ ก็คลิกไปเลยครับ ปึ๊บ ก็จะดึง ความสว่างลงมาหน่อยนะครับ ลงมาประมาณนี้ แต่ความฟุ้งเอาสัก 14 แล้วกัน ส่วนเป็นสีส้มเหรอ ลดลงมาหน่อย ดูเข้มๆนะ ความคม 85 แล้วกัน น้อยผมจะดันไปที่ 25 นะครับ ก็จะ ดูโอเคหน่อย ภาพนี้ถ่ายมาที่ เลนส์ 50 นะครับ ช่วงขอบภาพก็ เอาเป็นสัก -29ก่อนไหม 40ยังไม่เข้มไป เพิ่มเข้มอีกสักหน่อยนะ เอาไปประมาณนี้เลยเข้มเข้ม ตัวนี้-2 ดีกรี Contrast เหรอ contrast ต้องเข้ม เข้มไหม เข้มมากไหม แล้วแต่ความชอบครับ สัก10แล้วกัน เพราะการแต่งภาพนี่ จะบอกว่ามันไม่มีส่วนว่าแต่งสวยหรือไม่สวยนะครับ ถ้าเรามองว่าโอเค เรามองว่าสวยก็คือสวยครับ คือการวาดภาพแหละครับ เราไม่สามารถ ทำเหมือนคนอื่นได้เป๊ะๆนะครับ เราต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ ก็สวยเฉพาะเราหรือเอาเป็นว่าช่างมันเถอะ <laughs> ก็สวยแหละครับ เรามองว่าสวยมันก็คือสวยครับ ใช่ เข้มไหมโบเก้ก็ถือว่าโอเคนะ สีผิว แล้วก็ลดแสง ลดสี ลงหน่อยปุ๊บ สีบลูลงหน่อย เริ่มมาแล้ว สัก50เอาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ไม่เอาดีกว่า ก็จะเพิ่มสีก็แล้วแต่เรานะครับ เพิ่มเป็นสัก 30ดูยังไม่เข้มเท่าไหร่ไม่เข้มไม่เข้ม อันนี้ลงมา เดิม เปิดที่35จริงแล้วผมว่าสวยแล้วนะ <laughs> ดูความแตกต่างคือ ภาพเดิมนี่คือสีให้สีที่โทนเย็นมาก เย็นเอามากๆเลยนะครับ ซึ่งผมถ่ายมาแล้ว ก็ถ่ายเราก็ถ่ายหลายรูปแบบนะครับก็เอามาทดสอบดูมาลองดูนะว่าเราจะ โปรเซสภาพ สีแก้สีได้หรือเปล่าหรือ ยังไงนะครับ ข้างหลังมีสีเขียวปลายๆหย่อมๆเบาสีเขียวลงหน่อยนะ สัก29อ่ะ ก็ประมาณนี้นะเป็นการลดสีนะครับ เป็นโทน Dark หน่อยเข้มๆหน่อยนะครับ ถือว่าไม่เข้มมากอะไรมากมายนะครับถ้าเข้มมากก็จะ แบบนี้เลยไหม <laughs> อ่ะ อันนี้ก็ คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ สนใจแต่งภาพก็ไปลองแต่งกันดูได้นะครับแต่งตามผมเลยก็ได้นะครับแต่ผมว่าก็คงไม่ได้ตามหรอกครับ เพราะภาพที่ผมถ่ายมามัน สีมันย้อนแย้งกันมากนะครับ โอเคสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝาก ติดตามด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะส่วนใครมี คำถามอยากพูดคุยก็ผมมีเพจนะครับก็สามารถคอมเมนต์ ไว้ที่ด้านล่างและ เข้ามาคอมเมนต์ในเพจก็ได้นะครับมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะดูแลสุขภาพตัวเองกันด้วยนะครับ บายครับ